ก็จริงๆแล้วกองทุนเนี่ยครับเราทำงานกันต่อเนื่องนะครับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามานะครับเราก็ได้รัฐได้ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะให้นโยบายในเรื่องของกรอบการทำงานของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับท่านรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทองท่านได้เน้นนะครับว่ากองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งให้กับนักกีฬานะครับจะเน้นในเรื่องของการใช้เงินลงทุนนะครับทรัพยากรต่างๆเนี่ยของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ยเพื่อนักกีฬา เป็นสำคัญนะครับหมายความว่าการดูแลนักกีฬาด้วยเงินกองทุนการให้สวัสดิการนักกีฬาความเป็นอยู่นักกีฬาเรื่องของการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาในเรื่องของการแข่งขันในการนานาชาติต่างๆท่านจะไม่เน้นนะครับในเรื่องของการไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นภารกิจหน้าที่ประจำของการกีฬาแห่งประเทศไทยแต่เรื่องของการจัดสรรเรื่องของการที่เราจะทำยังไงที่นักกีฬาเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีสามารถที่จะฝึกซ้อมได้อย่างมีความสุขสามารถที่จะมี เงินเพียงพอนะครับในการสนับสนุนการไปแข่งขันนานาชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันระดับเอเชียระดับโลกนะครับโดยเฉพาะที่สำคัญก็คือเรื่องของความพร้อมระยะยาวนะครับในการที่เราต้องวางแผนใช้เงินกองทุนในการที่เตรียมนักกีฬาไปสู่กีฬาโอลิมปิกเกมส์นะครับ ปีนี้นะครับเราก็จะมีงานสำคัญนะที่เป็นภารกิจสำคัญของกองทุนก็คือเรื่องของการเตรียมซีเกมนะซึ่งก็เป็นบันไดนะครับที่สำคัญในเรื่องของการต่อยอดไปสู่ระดับเอเชียและไปสู่โอลิมปิกนะครับซึ่งท่านผู้จัดการเองนะครับท่านก็ได้มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับจริงๆแล้วกองทุนในระยะตั้งแต่ปี หกสาม ถึง หกเจ็ด นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ดำเนินการพัฒนาในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับท่านผู้จัดการกองทุนท่านสุปราณีคุปตาสานะครับก็ได้วางรากฐานในส่วนของระบบ ไอ ที ในส่วนของการมีตัวชี้วัดต่างๆนะครับเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเบิกจ่ายนะมีการทำเป็นคู่มือนะครับมี checklist ในเรื่องของการ เบิกจ่ายนะครับในต่อไปในระยะที่ผมไม่ทราบว่าท่านผู้จัดการท่านได้พูดไปหรือยังนะครับก็เรามีแผนร่วมกันนะครับในการที่จะทำให้การเบิกจ่ายเป็นระบบใหม่อันนี้จะเปลี่ยนโฉมนะครับเปลี่ยนโฉมหน้าของเรื่องของการเบิกจ่ายเงินกองทุนนะซึ่งก็จะมีผลนะครับทำให้สมาคมกีฬาต่างๆเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนอย่างรวดเร็วนะครับตามแผนงานที่เสนอมานะแต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องมีการทำความเข้าใจเพราะว่าจะต้องมีการเปลี่ยนเรื่องข้อบังคับระเบียบต่างๆในเรื่องของการเบิกจ่ายนะภาระต่างๆนะครับในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆที่สมาคมจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการหารือกันมีทางการทำความเข้าใจกันนะแต่เป็นระบบที่ต้องเรียนว่าไม่ได้เกิดขึ้นจากความคิดของการกีฬาหรือว่าของกองทุนคนเดียวนะแต่เป็นการหารือกันนะครับกับกองทุนการกีฬาและสมาคมกีฬาที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นระบบนี้เนี่ยก็จะมา คล้ายๆกับกองทุนหลายๆกองทุนนะครับที่จะมีการอนุมัติโครงการนะครับแล้วก็โยกงบประมาณไปสู่สมาคมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสมาคมก็จะต้องเป็นคนที่จะได้รับการตรวจสอบนะครับไม่ว่าจากจากการกีฬาจากกกตหรือว่ากองทุนเองหรือแม้แต่สตงนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายนะครับที่ท่านรัฐมนตรีได้กำชับนะครับว่าการให้บริการของการกีฬาโดยเฉพาะ เงินที่จะตกไปสู่ ตัวนักกีฬาเนี่ยจะต้องมีความรวดเร็วมีความคล่องตัวนะครับไม่ล่าช้าก็อันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับที่ผมคิดว่าได้ดำเนินการนะครับต่อเนื่องตั้งแต่ปีหกสามต่อเนื่องมาจนถึงท่านผู้จัดการท่านธนุเกียรตินะซึ่งท่านเข้ามาเนี่ย ผมรับรองนะครับว่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอันนี้เนี่ยเราก็คงจะได้ประกาศให้ทราบนะครับอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะสามารถที่จะบังคับใช้การเบิกจ่ายเงินแบบใหม่นี้เนี่ยในต้นปีนี้นะครับแต่ว่าคงจะเป็นระบบการทยอยนะครับความพร้อมของสมาคมสมาคมที่มีความพร้อมเร็วก็จะได้ทดสอบระบบแบบนี้ได้เร็วขึ้นนะครับก็เรียนคร่าวๆนะครับว่า เป็นแบบนี้เดี๋ยวท่านผู้จัดการคงจะได้นำเสนอในรายละเอียดนะครับตอนที่ท่านได้ ได้แสดงวิสัยทัศน์นะครับในการที่เข้ามาเป็นผู้จัดการกองทุนคนใหม่ครับ
ปัญหาเก่าๆอะไรน่าจะเคลียร์ให้เสร็จก่อนที่จะเริ่ม
ก็ อันนี้เนี่ย วันนี้เองนะครับก็มีสมาคมต่างๆนะครับสอบถามมาผมถือโอกาสที่จะนำเรียนเลยนะครับว่าปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นปีที่เราใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะในการเตรียมการเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ในปลายปีงบประมาณหกเจ็ดจะมีหลายโครงการนะครับที่เงินเนี่ยยังไม่เพียงพอที่จะจ่ายให้กับสมาคมต่างๆโดยเฉพาะการแข่งขันเรื่องของการ qualify โอลิมปิกพาราลิมปิกนะครับหรือว่าเงินที่เป็นการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักกีฬาที่เราเคยมีโปรแกรมที่จะจัด Asian Indoor Martial Arts ปรากฏว่าเงินในปลายปีงบประมาณหกเจ็ดเนี่ยครับ ไม่ได้รับการอนุมัติให้ขยายกรอบจากกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเห็นว่าเป็นปลายปีงบประมาณแล้วก็ให้เอาเงินส่วนนี้เนี่ยโยกไปเป็นปีหกแปดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ติดขัดอยู่ก็คือว่าเราต้องรวบรวมรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพราะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยท่านจะดูเป็นรายโครงการเลยนะเพื่ออนุมัติกรอบวงเงินปีหกแปดนะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ล่าช้านะครับแล้วก็การอนุมัติปีหกแปดเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้เรากำลังเร่งรัดนะครับท่านธนุเกียรติเองท่านก็ไม่ได้รีรอนะครับท่านหารือกับทางกระทรวงการคลังตลอดเพื่อให้มีการอนุมัติกรอบวงเงินปีหกแปดได้เพราะฉะนั้นเงินที่ค้างอยู่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่การแข่งขันหรือว่าการเก็บตัวฝึกซ้อมปีหกเจ็ดเนี่ยเราจะเร่ง เบิกจ่ายเมื่อมีการอนุมัติกรอบวงเงินปีหกแปดแล้วนะซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไม่เกินนั้นแล้วนะเพราะถ้าล่าช้าไปก็จะทำให้สมาคมเกิดความเดือดร้อนนะครับเรื่องของสภาพคล่องนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็กำลังจะมีหนังสือทำความเข้าใจกับทุกสมาคมครับ
ขออนุญาตท่านผู้ว่านะคะได้คนกีฬาอย่างท่านรองธนุเกียรติมามาดูแลเรื่องผู้จัดการกองทุนมันจะดูง่ายขึ้นและเข้าใจนักกีฬามาก
ครับ